สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะมาขอต่อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับ เห็น FC หลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์บอกนะครับ ปู่องค์ดำเพิ่นมักแตงโมนะครับวันนี้แอดมินก็ได้ไปซื้อแตงโมมาถวายนะครับ ถวายให้กับทางปู่องค์ดำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันที่ 11 นะครับ วันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ แนวทางของปู่องค์ดำจะเป็นเลขตัวใดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันด้วยครับ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะขอจุดธูปจุดเทียนนะครับ ถวายทางปู่องค์ดำก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปเนี่ยก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนให้ปู่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นตัวเลขกันนะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ปู่เอาไปตำลาวมื้ออื่นนะครับ วันพุธที่ 11 นะครับ สาธุ สาธุนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภขององค์ปู่ดำนะครับ มื้อนี้แอดมินจะให้ปู่ไปตำลาวนะครับ ในวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้นำแตงโมนะครับ มาถวายเพิ่นนะครับ เพราะว่า FC หลายๆท่านนะครับ ปู่องค์ดำชอบเสวยแตงโมนะครับ แอดมินก็ได้ซื้อแตงโมมาถวายเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็ให้ปู่จุดใส่ธูปให้คือเก่าเด้อปู่เด้อ ให้ไปตำลาวมื้ออื่นนะครับ วันพุธที่ 11 เด้อปู่ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้เขียนใส่ธูปให้เก่านะครับ ปู่เพิ่นมักเสวยแตงโมนะครับ FC เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ เพิ่นว่าปู่มักแตงโมแอดมินก็เลยเอาแตงโมมาถวายนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวแรกปู่จะให้ตัวไหนนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อแต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ ปู่เพิ่นให้940นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขปู่ว่าเขาเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ FC เพิ่นได้ ทุนได้อันนั้นค่าน้ำมันกลับบ้านเด้อปู่เด้อ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกปู่จะให้ตัวไหนนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกสาธุเด้อครับเด้อ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปกับปู่องค์ดำนะครับ ก็ได้อัญเชิญเพิ่นมาจากบ้านนะครับ มาอยู่ทงหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีหลังคาให้เพิ่นนะครับ ถ้าโชคดีถูก3ตัวแอดมินจะสร้างหลังคาให้ปู่นะครับ จะสร้างศาลให้เพิ่นงามๆนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อจากได้ศาลงามๆก็ให้แตก3ตัวเด้อ แต่ บ่ตากแดดตากฝนเด้อปู่เด้อหันได้สลาเด้อ มารอรุ้นกันนะครับ ตัวแรกปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ เอาชัดๆเด้อปู่เด้อลูกหลานแห่งปึกแห่งหนา เขียนให้ลูกหลานชัดๆนะครับ ตัวแรกปู่เขียนให้แล้วนะครับ เป็นเลข6นะครับ เป็นเลข6ชัดเจนนะครับ ปู่เขียนให้ชัดๆนะครับ เป็นเลข6นะครับ เอาไปตำลาวเด้อปู่เด้อ ตำลาวในวันพุธที่11ธันวาคม2567นะครับ ปู่เขียนให้แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเลข6นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2และตัวที่3นะครับ ปู่มันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ให้ปู่ไปตำลาวเด้อปู่เด้อตำลาวในวันพุธที่11นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ปู่เพิ่นเคยให้หลายงวดอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับสำหรับงวดวันพุธนะครับ วันพุธที่11ก็ให้โชคดีมีโชคลาภด้วยกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณสายบุญนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับ ซื้อผลไม้ให้กับปู่องค์ดำนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับสายบุญนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับ งวดวันที่11นะครับก็ขอให้หลายๆกว่าเก่าเด้อครับเด้อขอให้ผลบุญกุศลนะครับ ที่ท่านได้ร่วมทำบุญมานะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อขอให้โชคมั่นหมานนะครับ ในวันพุธที่11นะครับ ปู่เขียนให้แล้วนะครับ ตัวแรกเป็นเลข6นะครับ มารอลุ้นตัวที่2และตัวที่3นะครับ ปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ตัวแรกนี่ชัดเจนนะครับ เป็นเลข6นะครับ ชัดเจนมากนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่2และตัวที่3นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่2เอาชัดๆเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ปู่ไปตำลาวเด้อปู่เด้อ มาลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวที่2ปู่จะให้ตัวไหนนะครับ น่าจะเป็นเลข1นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ตัวแรกได้แล้วนะครับ เป็นเลข6นะครับ ตัวที่2เป็นเลข1นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ สาธุกับปู่องค์ดำนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ตาปู่เหลื่อมเหลื่อม สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้แตกสามโต จะเฮ็ดหลังคาให้นะครับ จะเฮ็ดหลังคากับเทพื้นปูน เฮ็ดให้ปูงามๆ ถ้าแตกสามตัว ชัดเจนนะครับ ตัวที่2เป็นเลข1นะครับ เป็นเลข1ชัดเจนมากนะครับ เลข1นะครับตัวที่2เป็นเลข1นะครับตัวแรกเป็นเลข6นะครับตัวที่2เป็นเลข1นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าปู่จะเขียนให้ตัวที่3จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็สาธุเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ แอดมินก็ ไปขอปู่ว่าให้ไปตำลาวนะครับพรุ่งนี้นะครับวันพุธนะครับ มารอลุ้นตัวที่3นะครับตัวที่3รอแป๊บหนึ่งนะครับปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคมันหมานนะครับ กำลังนะครับเตรียมทำนาปังกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอากาศดีมากนะครับวันนี้ไม่มีลมนะครับเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตัวที่3ตัวแรกชัดเจนนะครับเป็นเลข6นะครับตัวที่2เป็นเลข1นะครับ6 1นะครับ ปู่เขียนให้ชัดๆนะครับ มารอรุ้นตัวที่3นะครับปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้3ตัวแตก รอแป๊บนึงนะครับ ตัวที่ 3 ปู่กำลังจะเขียนให้นะครับ ตัวที่ 3 ได้แล้วนะครับ ปู่เขียนให้แล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ 618 นะครับ 618 816 นะครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ ก็อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวด้วยครับเด้อ 16 61 18 81 และ 68 86 นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ในวันที่ 11 วันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้แอดมินมาขอกับปู่ให้ไปตำลาวนะครับ ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ พรุ่งนี้รวยนะครับ 618 816 นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ให้ไปตำลาวมื้ออื่นเด้อครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ 618 816 16 61 18 81 และ 68 86 นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุนะครับ